บุคลิกภาพการแต่งกาย บุคลิกภาพในทางสังคม หมายถึง ภาพของแต่ละบุคคลที่ปรากฏในด้านการแต่งกาย ท่วงทีกิริยา การแสดงออกที่จะทำให้ผู้พบเห็นเกิดความประทับใจ ทั้งในด้านบวกและลบ ผู้ปรากฏกายที่ดีทั้งด้านการแต่งกาย และมารยาทที่ดีอันทางสังคม จะเป็นที่ประทับใจใคร่คบหาสมาคม นิยมชมชื่น เพื่อให้เหมาะสมกับกาลเทศะ การมีมารยาทที่ดีนั่นเองค่ะ มารยาทในการประชุม ในการทำงานทุกคนล้วนมีโอกาสที่จะได้รับเชิญให้เข้าร่วมประชุมได้ทุกเมื่อ ซึ่งการมีมารยาทที่ดีในการประชุมเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการให้เกียรติผู้อื่น เสริมสร้างบุคลิกภาพให้กับตนเอง หรือหากต้องเข้าร่วมประชุมกับองค์กรต่างๆ ก็สามารถช่วยให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กร และยังสร้างบรรยากาศ ในที่ประชุมให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ เช่น มาก่อนเวลา งดส่งเสียงดัง ปิดเครื่องมือสื่อสาร เป็นต้นค่ะ มารยาทในการพูด หมายถึง ผู้พูดที่มีกิริยาวาจาเรียบร้อย ท่าทางสง่างาม อ่อนโยน สุภาพ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ใช่ท่าทางประกอบคำพูดให้มากจนเกินไป ย่อมช่วยเสริมสร้างให้ผู้ฟังเกิดความเชื่อถือ เลื่อมใสให้ผู้พูดได้เป็นอันมากค่ะ ตัวอย่างเช่น การรู้จักกล่าวคำทักทาย การเป็นผู้ฟังที่ดี รู้จักควบคุมน้ำเสียงและอารมณ์ รู้จักการใช้คำสุภาพ เช่น ขอบคุณและขอโทษค่ะ เป็นต้น
ทุกคนรู้ไหมครับว่ากิจกรรม5สประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ขออนุญาตค่ะ
เชิญเลยครับ
กิจกรรม5สมีอะไรบ้างคะ
สที่1นะครับสสาง ความหมายนะครับทำให้เป็นระเบียบการขจัด
แล้วสาวสะอาดคืออะไร
มารยาทตามกาลเทศะ มารยาทเป็นเรื่องสำคัญของมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกัน เป็นการแสดงความเคารพและให้เกียรติกัน มารยาทตามกาลเทศะคือ การรู้หลักบรรทัดฐานที่สังคมใช้ปฏิบัติในสถานการณ์และสถานที่นั้นๆ เช่น การแต่งกายให้เรียบร้อยเหมาะสมกับเวลาและสถานที่นั่นเองค่ะ
บุคลิกภาพในสังคมนะครับ หมายถึง ภาพของแต่ละบุคคลที่ปรากฏในด้านการแต่งกาย ท่วงที กิริยา การแสดงออก ที่จะทำให้ผู้คนพบเห็น มารยาทในการพูดนะครับ หมายถึง ผู้พูดที่มีกิริยาวาจาเรียบร้อย ท่าทางสง่างาม อ่อนโยน ภาพ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ใช่ท่าทางประกอบคำพูดให้มากจนเกินไป ย่อมช่วยเสริมสร้างให้ผู้บังเกิด ทั้งความเชื่อถือ เสื่อมใส ผู้พูดได้เป็นอันมาก เช่น
วุฒิภาวะทางอารมณ์ คือการมีความสมดุลระหว่างความรู้สึกของตัวตนของเรา กับความสามารถและความยินดีที่จะสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างซื่อตรง และให้ความร่วมมือหรือสรุปสั้นๆได้ดังนี้ค่ะ วุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ คือการกระทำด้วยความรับผิดชอบในการกระทำของตนนั่นเองค่ะ เป็นอะไรไหมคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
เธอจะมาชนฉันทำไม รู้ไหมว่าฉันเจ็บอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูจบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง เม้นมาบอกกันหน่อยนะคะ บ๊ายบาย